สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react
จั๋งเอเอ
คือคนเม้นป้ายยาเราเยอะมากแล้วแบบถล่มไลค์เม้นแบบเยอะมากแล้วแบบช่วยกันดันอะคือบีอัสคือ feel support กันเกิน
คือตั้งแต่ใน BUSSING คือเราเข้ามาหาเป็นบีอาร์แล้วเราเห็นใน BUSSING อ่ะคือชอบเคมีของคู่นี้ชอบแบบเอ้ยมันมีอะไร
ใช่
something เล็กๆน้อยๆคือชอบไง
มันฟินอะเออเคมีมันแบบมันถูกต้องตาเรา
แบบมันโดนใจแล้วก็เลยจะลองดูโมเมนต์แล้วก็มีคนส่งมาให้ทาง TikTok ขอบคุณมากเลยนะคะ
เรามาชิม เอ้ยนี่ฉันเพิ่งแบบชิมเรียวๆในตอนแรกนะ แต่แอบเห็นใน TikTok บ้างแล้วผ่านๆขึ้นฟีด
แอบเห็นเหมือนกัน คือแอบไปส่งมาบ้างคือชอบส่วนตัวชอบ
ใช่ เรามาเริ่มดูกันเลย คริสต์มาสอะไรสีดำ
คริสต์มาสอะไรสีดำรอบหน้าก็ถ่ายให้ดี อันนี้พลิกเรื่องไหนคะเรื่องจริง
ปีที่แล้วเหรอ
2024น้องจังใช้เปียยี่ห้ออะไรแมวติดขนาดนี้
อันนี้ก็จังเขาอยากอยู่ซ้ายเขาได้ซ้ายสนใจแล้วปะจังเออะ เหมือนพ่อหนุ่มคนซึนกับยายคนสวยเลยเนาะ
แมวติด
มูดมันให้อ่ะ ฮะ
คือเจ้าของฟิล์มของอาชิรกรอาชิรกรคือเป็นช่องที่แบบเอแต่งเพลงอะ
อ่า
แล้วเขาก็ใส่รูปนี้
อุ๊ย
ประมาณนั้นมันถ้าเข้าใจไม่ผิด เอโพสในไอจีอาชิรกรค่ะ
ว้าย มันใจนั่นนะ ฉันว่าจังอะอยู่ซ้ายเหมาะนะ
ใช่ไหม
คือจังเขาคนเท่อะ
เห็นแม่จังเอ
แต่ละมื้อแต่ละ day
เอครับเอใส่ของจังไปข้างหนึ่งอุ๊ย
have แต่แนว มาให้ think
จังได้รองเท้าคืนยัง
หนึ่งวันนี่ thousand situations
อุ๊ย
กลุ่มปวด head กลุ่ม heart แต่ละมื้อแต่ละ day
เชื่อว่ารีบจริง
have แต่แนวมาให้ think
เขาตั้งใจเหรอ หรือว่า
หนึ่งวันนี่ thousand situations
เขาบอกเขารีบอ่ะ นี่ของจัง กำลังใจ
อุ้ย อืม
เวลาที่ชมเอเอสวยอะเอสวยจริงใช่ปะ
เฮ้ย
ไม่ต้องถามว่าคุณน่ะสวยมากไหมแต่คุณน่ะสวยตรงไหนตกหลุมรักคุณแล้วรู้เพียงแค่นั้นอีกนานก็ยังคงคำตอบนี้แค่เพียงบังเอิญมองในตาของคุณโลกนี้ก็มันดูสดใส
เออ แล้ววันที่เหลือสวย ประธานสมาคมชมรมเอสวย อืม
1กระทบ8
ตอนแรกมองเน็กเป็นเอ สวยมากเลย
อะไรอ่ะ เอ้ย
คุณพลอีกแล้วทุกคนเราจะไม่พ้นคุณพล
คือกูบอกว่าจะ
1 กระทบ8
พายทุกเรือ เรือตัวเองอะแหะ
แล้วเขาจะมีรายการด้วยกัน
อืม อุ๊ย
ใช่ปะใช่แหละ
ก่อนหน้าตี้ดีมทำถึงนะ อ๋อจอรถเอเตรียมบอกว่าหายไว้นะ อ๋อ โอ
เหมือนจังไม่สบายปะ
้ แล้วเอก็มองจังว่าหายไวนะแล้วจังก็เลยถ่ายอวดกับทุกคน
สรุปจังหายยัง
เอเอเป็น
เข้าใจจังทุกอย่าง อ๋อเขาพอลง story เราบอกว่าผู้คนหลากหลาย
อืม
อื
อื
ม
ม เขินอะไร เรือนี้เรียกว่าอะไร
พิซซ่าชานมปะ
อุ๊ยจับนิ้วน่ารักจัง หอ
อ๋อ
ไปดูไหนกันเหรอ
จับคู่กันไง
จำไม่ได้เขาจับกันได้ใช่ไหม
อืม อืม
อุ๊ย เออ
อืมจับเป็น
Cause when you're sick, I get sick watching you
เพลงนี้คือเพลงที่จังใส่ลงรูป เมื่อเอเอถ่ายให้อะไรอะ เทคแคร์ตอนนี้อ๋อเพลงนี้
อืม
คือจังลงเพลงนี้ให้ตอนที่เอเอป่วย
อ๋อ
ที่เธอมองให้กัน มันมีอะไร ที่สำคัญหรือไม่เคยมีอะไรสายตา แค่มีเธอก็พอ ไม่ต้องการ
เมื่ออยากออกไปเที่ยว ถ้าเราไปเที่ยวจะชวนจั่งธีร์ครับ จั่งจะไปกับผมได้เสมอ ไม่ว่าจะผม เอ้ย ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันมาสนุก
จึงไม่จำเป็นต้องชีวิตขอแค่เธอจะมี
แต่ชอบจั่งไทยบ้า อืมเรียกผมหรือเปล่านะ
อืม
แค่มีเธอก็พอ
เอ้ย
ไม่ต้องการสิ่ง
นอนด้วยบ่อย
เราชอบไม่แต่งได้แต่ว่าชอบแต่งไทย ไม่ชอบแต่ตัวใครเท่าไหร่
เขาไม่ชอบแต่ตัวใครเขาแตะนะ แตะเยอะเลยล่ะ ซ้อนตัวเลยอะ
แล้วนี่ขยบให้ด้วยนะ
อืม แล้วใครให้พิงอะ
ช่วยด้วยพี่จังจีบหนักกว่าเดิมครับ แต่รอบนี้ลูก
เราไม่หนี
พี่จังเดินเกม
อืม คนเลือกกันโดนใจ เฮ้ย เฮ้ย 2 ขวบ 18ครับ
อืม
มีลงให้เลย เขาคนถ่ายเหรอ
อืม
Very good ให้เครดิตเหรอ คามาซีคาซี
คือโมเมนต์แบบนี้เยอะมากนะ เอาจริงๆอะ ตอนนี้ตัวร้อนอะไม่รู้เขินหรืออะไรเก็บอาการอยู่
ไม่จะได้เครดิตที่จับเหรอครับ คือพี่จังเขาจีบเหรอ จะบ้า
ไม่รู้ไลฟ์มันเยอะทุกอันเลยนะ
รอเป็นคนถ่าย คือเขาจะเคลมว่าเขาถ่ายทุกรูปเลยดิ
ใช่เขาถ่าย
อืม
ก็ชอบรูปๆครับแต่ว่าชอบจังคนถ่าย
เมื่อบัสเอ็นดูมุกจัง มันจะมีอยู่คนนึง
<laughs> บอกแรงมาก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่สี่นี่ไม่ควร
ทำไมหน้านิ่งจัง
หัวใจฉันมีแต่แค่เธอ อาจจะเรียกว่ารัก อาจจะเรียกว่าเพ้อ สิ่งที่ทำให้ฉันคิด
คือโมเมนต์แบบนี้เยอะนะ
อืม
คือมันเดียวอะ
จะอะไรไม่รู้ แค่รู้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ สิ่งเหล่านั้นยิ่งทำให้มั่นใจ
เขาเรียกอะไรแบบเนี้ย
คือคนเดียว
แสดงความเป็นเจ้าของอ่ะ ป้าแสดงว่าเจ้าของว่าฉันเป็นคนถ่ายให้นะ ฮะ <laughs> คือท้ายเขาชงเหรอ เสียระบบเขิน เอา
อันนี้เรายังไม่เห็นนะ
โอ้ ฮะ สายตาคืออะไรอะ
อยู่พอดีฟังกับจักอยู่พอดี
<laughs> พร้อม
ซึ่งตอนฟังครั้งแรกอะครับฟังกับจักอยู่พอดีฟังกับจักอยู่พอดี
แอบฟินแอบฟิน อ่ะอาชิแค่ฉันมั่นใจหมดอ่ะ
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นนะ
อันไหนจักอันไหน
มันไปนั่งคันนั้น
คือจะนั่งกับจัง
แต่ว่าเลือกตามคนที่แบบว่าจับรู้สึกเล่นแบบสนุกสุด เอจะเลือกคู่นอนเป็นหมายเลขอะไรครับ เลขหนึ่งเลยนะครับ
เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่า เธอจะยอมรับฉันได้หรือเปล่า
แต่ว่าสรุปทีมเอก็ชนะนะครับใช่ไหมจ๊ะ
ครับผมครับผม
เลือกไม่
เสียงช่องที่เท่าไหร่
เก่งมากครับผม
อุ้ยหันเราพร้อมกันนิดเดียว
มีคนกั้นหายใจมากกว่าหนึ่ง
โอ้ย เกมบ้าอะไรอะเล่นอีกนะ
ผมแค่
<laughs>
นอนไหมครับ พักก่อนใหญ่ดู เป็นไรอ่ะ จากหมอมา โอ้ยเท่ว่ะ
ไอ้บ้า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 
ชอบได้ปะ
นอนไหมเพื่อน
แล้วเขาพูดครับทุกคำนะ
ใหญ่ดู เป็นไรอ่ะ จากหมอมา
หนุ่มวายมาแล้ว
นี่แหละเคมีที่ตามหาบอกแค่นี้แหละ
ดูสายตาดิ
น่ารักว่ะ รูปน่ารัก อ๋อแล้วอันนี้เราดูแล้วนี่
อืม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 
ลูกแม่
ต้องบอกว่าเสียดายนะที่เกมนี้ไม่นับคะแนนนะไม่งั้นผมนี่ได้ที่หนึ่ง เฮ้ยเอาจริงสวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากอันนี้ของผม อุ้ยมันเป็นอะไรมันไม่ได้จริง ต้องบอกว่าเสียดายนะที่เกมนี้ไม่นับคะแนนนะไม่งั้นผมนี่ได้ที่หนึ่ง
อ๋อแสดงว่าเปิดไม่ได้
เฮ้ยเอาจริงสวยมากสวยมาก
คนใดคนแรกที่อ้อนมากผู้ชนะในแคมเปญนี้คือพี่คืออะไรนะสั่งทีเอง
มือสวยมาก
นางก็สวย อ้าว ใส่หมวกให้ด้วย
หมวกตัวเอง
มันใจนั่นนะ โอ้ยยิ้มจนเจ็บแก้มหมดแล้วเนี่ย
มึงเห็นอะไรปะ เอาจริงๆคือเขินสิ่งนี้มาก เสียงในหัวจังก็คือเอเอสวยมาก คือคน10 ล้านคนเล่นกันสองคนนะ
10 ล้านเหรอ อืม อืมโลโก้บัส
พื้นที่ติดจองไม่ปล่อยเช่า
พื้นที่ติดจอง อะไรสติกเกอร์อะไรมา จิ้งจอกเหรอ กับแมวเหรอ
ใช่แมว
ใช่หมาจิ้งจอกวะ
อืม
ใครหมาจิ้งจอก
เนี่ย แมว ให้ทายใครมีความสุขที่สุด
อันนี้EP อะไรอะทำไมไม่เคยเห็น
เป็นเกมเหรอได้อ๋อเอาไปออก อะไรสักอย่างเหมือนงาน
และต่างไอเอด้วยงาน
อืม ดูสายตาจังดิโคตรจะเขินอะ คือนี่เมนจังอยู่แล้วทุกคน
สายตาชวนเขิน
คือรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
คือเอาไปให้จัง
อืม ใบไม้นี่เข้ามาให้จัง ไม่ค่อยได้สังเกตคู่นี้เลยน่ารักว่ะ
อืม ไปมาร์คจังไม่อยู่ ถามหาจังคนเดียว
เพราะตอนเราจะรู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อความ
จัง
เกิดขึ้นไปแล้ว
อันนี้น่ารักดี
อืม
เออดีๆจังอย่าแกล้งแกล้งอะไรก็พูดจริงๆ อือหือ
เพื่อนกี่โมงตีหนึ่งแล้วตีสองแล้ว
อ๋อเพลงนี้เพลงเพื่อนกินหมูปะ
ตีหนึ่งแล้วตีสองแล้วคำพูดใครวะคุณ ตีหนึ่งแล้วตีสองแล้ว
มันมี World Expo คือ แป๊บนึงนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็
แล้วเธอจะโผล่ทำไม
ครับผม คุณก็อยู่ผมนี่นะ ใช่ ถามย่านก่อนครับ เรียนอร่อยมากจัง
อะไรอะโมจิ
ใช่ใช่ใจกว่ากันตลอดเลยโอเคบ๊ายบายนอนแล้วครับ ครับผมครับ
เป็นไงครับ
นี้ก็ติดตามไง
ส่วนคนที่ไม่ได้ส่งสองคนคือภูทัชชัยและเอเอ
อยู่ด้วยกันทั้งวันไม่ใช่เหรอ คือผมมาถ่ายเออย่างเดียวไงแล้วเอก็ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ใช่
เอส่งรูปพี่กับรูปจังนะเออาจจะได้อีก9คะแนน9คะแนนเลยนะ
20คะแนนคืออยากบอกว่าวันนั้นน่ะคือ จังกันถ่ายอย่างเดียวเลยเลยไม่มีเวลาถ่ายจัง
เอาแล้วพูดถึงพี่บ้างเนี่ยพี่
แต่เขาพูดถึงจังคนเดียว
รู้สึกดีครับ safe zone ดีใช่ใช่ดีเหมือนกันครับ
เอาเขาจับนอนด้วยกันบ่อยเหรอ
แล้วว่าไปเจอกันก็จะนอนด้วยกันเนี่ย ไหนไม่ชอบให้ใครแต่ตัว ไหนอะไหนไม่ชอบให้ใครแต่ตัวไหน
เขาก็ดูชอบนะ
อุ้ยเสียงร้อง
เอแปลกๆตั้งแต่หนูเป็นหนุ่มวายหนูก็แปลกๆเลย
ชอบเสียงเอปะ ต่ำปะ
อืม
ไอจี ใจจัง
อืม
น้องมันเป็นไอจีของเอเอ แต่ที่ละก่อนฟิล์มอะอ๋อเป็นกล้องฟิล์มทั้งหมด
แล้วรูปออกมาสวยจัง
แล้วรูปจังจังแชร์ลง งั้นทำไมต้องแท็กเนี่ยอ๋อแท็กเพราะว่าเป็นกล้องฟิล์ม
เขา ให้เครดิตคนไทย
อืม เอบอกให้ลงแล้วบอกว่าแว่นเอ
อืม
อย่าตัวร้าย จังบอกว่าให้มาเม้นอะไรก็ได้เลี้ยงง่ายเชื่อฟัง ดีกูดกูด จังบอกว่าให้มาเม้นอะไรก็ได้
ทำไมจังต้องให้เอเวน
ทำไม ลงตามเลยครับผมถ่ายก่อนใครถ่าย จังแก
ทำไมเขาเม้นแบบเออเม้นเหมือนจีบกันนะ
แปลก ยอมให้รอ1 วันแล้ววันที่เหลือสวย ยอมแล้ว ทำไมสวย ครับจังอ๋อ อ๋อเจอกันใน step สุดท้ายครับบวกจังโพส ถ่ายรูปอยู่ครับจังครับ
อืม
คือเออ๋อ อ๋อ กล้องฟิล์มอีกแล้วนะอันไหนกล้องฟิล์มจำไว้เอเนี่ย โคตรจัง
อะไรมันเป็นรูปเขาว่าโคตรจังของอะไรเป็นตัวเองคือ ขอบคุณเข้าใจเข้าใจค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจด้วยคน ตายไป100 คนลงรูปกระเทยคนเดียว
เอ้ย
เอลงรูปคู่พี่จัง แล้วจังแชร์ด้วย
อืม
คนอื่นสั่งอาหารไปครับผมสมองจะ โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
รักเขามากป้าทีมากค่ะ
Safe zone
เป็นไงครับคุณใจแต่แคปชั่นหน่อยผู้ที่หลงรักในดอกไม้
ดอกไม้ ผีเสื้อ รู้สึกดีครับ safe zone ดี ใช่ใช่ดีเหมือนกันครับ
ถึงว่าทำไมเห็นอีโมจิเป็นดอกไม้
ปฏิกิริยาเม้นแบบจีบกันเยอะนะ
คอมเมนต์เนี่ย คือมัน ฮอป คนนี้เป็นของคุณนะสีน้ำตาล
คืออะไรอ่ะ
อ๋อประเด็นอ๋อ
โทนเหรอ
นี่ไง
อื
สีน้ำตาล
ม
คนนี้เป็นคนคุณนะ
อ๋อ คนคือเขาอยู่ข้างๆคือจัง
เขาก็บอกไปเลยว่าอ๋อไม่ต้องเดานะอันเนี้ยคือเขา
อ๋อ
คืออยากไปอ่านอันนั้นมากเลยอ่านไม่ทันอ่ะ
เหรอ
ดูดิ
คืออะไรอะ
แมวเอเอยิ้ม
ทำไมยิ้มแป้นนั้นน่ะ
ยิ้มเป็นแมวเลยอะมีไอ้นี่ด้วย
หน้าบู้เลย เออ
มีรูปนี้ดิเอาหายไปแล้ว
แล้วมันจับคนถ่ายเหรอ
อืม ผมรู้สึกเห็นความเป็นเอในตัว เองมากขึ้นปกติเวลาอยู่กับพวกเราอะไรเนี่ย เห็นความเป็นเอในตัวเอง
ได้ มากขึ้น
มากขึ้น
เป็นปกติเวลาอยู่กับพวกเรามีเสน่ห์มากขึ้นเยอะเลย
พอเอพูดผมยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยครับ
อืม
ขนาดนั้นเลยเลยที ไอเนี่ยคลิปนักบอล
อืม
คือสั่งรีโพส แกทำอะไรจัง
อืม
โอ้โห นี่กับนางฟ้าดู
อ๋อใช่ปากกา
สุดยอดจริงๆสว่างสวยมาก
สว่างสวาย
สว่างสวัยใช้คำว่าสว่างสวัย
นี่แหละไม่ต้องลุ้นโอเค คือคนที่ชมแบบว่านางฟ้าแล้วสว่างสวายอ่ะ
อืม
ไม่มีไม่แบบ0.01ของโลกนี้
อืม
ถ่ายติดเล่นๆให้ไปเดากันเองวิธีแสดงของเจ้าของ นี่ก็เอปะ
อืม
อ้าว
อืม อืม
โอเค
อุ้ย
เงียว อ้าวมือ
มูดแฟนมาก
แล้วใครถ่ายอ่ะ
มูดแฟนมาก
จบค่ะแม่แอนนี่รีโพส
ก็ชัดแล้วป่ะ
แม่แอนนี่คือแม่ของเอ
อุ๊ย แม่เอเหรอ ใช่ไหม
ไม่ต้องสืบแล้วมั้งว่าต้นขายไว้ใน playlist
อืม
ทำไมวะ I want to be with you อันนี้ของจังปะ
อืม
อ๋อชินคันเซ็น
อืม
กูรู้แล้วมึงรู้ยัง
คืออะไร
มึงดูเพลงแรกดิ แล้วมึงดูเพลงที่สองดิ
อ๋อ อ๋อ
ดูเพลงที่สามดิ
อ๋อ
แต่เพลงที่สี่เพลงเหมือนกัน
เอเอเพลงเหมือนกันแต่คนละเพลง
เพลงที่ห้าก็คนเดียวกัน
ยุนไกแต่คนละเฮ้ย
แล้วอะไรมันจะเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย เฮ้
I want to be with you
ย เจอคล้ายกันแล้วคบกันดูค่ะ
ขอคนเข้าใจสิ่งนี้อะ
อุ้ย พูดแบบไม่ชิปก็แอบคบกันอยู่นะ อุ้ย อุ้ย
I want to be with you อันเนี้ยคาใจ คาใจจริงๆอะ
แล้วนี่เวลาเขาอยู่กับเอนี่เขาจะแบวมาก ใช่มากใช่มากใช่มาก แล้ว
อืม อืม แล้วชอบใจนะ
ใจไม่เป็นตัวเองใส่อยู่ตัวเองบอกใจไม่เป็น คุณหนู
มันไม่เหมือนคนหนูนะ
ไม่เนี่ยเอ
ใช่แต่ว่าจังคุยแล้วแบบอะ
อืม ก็เหมือนแบบพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองอะ
เออเออเออ ฮะ
อีกรอบอีกรอบขออีกรอบ
อีก เมื่อกี้
คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอีกเอนั่งรอนานมากมาเอเตรียมตอบคำถามรอๆเลย
จบแล้วค่ะทุกคน
ยังไงกันบ้างใจเอจะบอกว่าแอบกระซิบเลยว่าคู่เนี้ยอันนี้ปักเพราะว่าเนี่ยหา เคมี แล้วมันค่อนข้างจะตรงสเปคในบรรดาบัสคือเราจะดูทุกคู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยคู่นี้แหละมันใช่สำหรับนี่อะ
อืม อืม
คิดว่าตัวเองน่าจะปักคู่นี้นะทุกคนใครที่เป็นเอ้ยเมย์ของจังเออยากให้เราดูโมเมนต์อะไรก็สามารถส่งได้ทาง
อืม
TikTok เลย
คู่นี้ฉันก็ฟินอะฟินเพราะบางงานสายตาแล้วเขาก็ชอบแบบเม้นจีบกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไงคือมันแบบมันไม่เหมือนอะมันม้วนน่ารักมากเลยมันแตกต่างแต่แบบมันพิเศษเจอกัน EP ต่อไปนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะอ่านทุกเม้นต์เลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย